อาณาจักรปีศาจเมืองฮั่วหยาง ดูนั่นสิ ผมขาวหายาก ดูนั่นสิ ดูนั่น ผมขาวหายาก สองคนนี้เป็นพ่อลูกกันหรือเปล่า ข้าไม่คิดว่าเป็นเช่นนั้น สองคนนี้ดูหายากโดยเฉพาะบุรุษผู้นั้น ทำให้ข้ารู้สึกแปลกประหลาดยิ่งนัก เขามาที่หุบเขาเทียนหลัวเพื่อฝึกปือหรือ มีข่าวลือว่ามีสมบัติแปลกประหลาดในหุบเขา และเมื่อเร็วๆนี้มีผู้ฝึกตน จากสำนักต่างๆมาที่เมืองนี้ มันอาจเป็นเพราะเหตุผลนี้ก็ได้ บ้านเกิดของเสี่ยวฉางชิง ข้าคิดว่าเมืองต่างๆในโลกนี้ช่างมืดมนเสียจริง ในอนาคตเมืองเทียนหลัวจะเต็มไปด้วยเหล่าปีศาจแต่มันยังคงอีกยาวนาน คือ นี่เป็นส่วนหนึ่งของปีศาจด้วยหรือ ไม่เจ้าค่ะ ข้าคิดว่าเสี่ยวฉางชิงคงกลัวสายตาของผู้คนที่จ้องมองมาที่เรา ผมสีขาวของนายท่านและศิษย์ เด่นตาเกินไปเสี่ยวฉางชิงไม่เคยถูกผู้คนมากมายจับตามอง ดูเหมือนเฉียนฟาจะไม่มีปัญหาเช่นนี้ เสี่ยวฉางชิงถูกกักขังในห้องมืดมานานหลายปี และบิดามารดาของนางก็ต่างตายไปแล้ว เป็นเรื่องปกติที่เด็กผู้หญิงจะขาดความรู้สึกปลอดภัย ความรู้สึกที่ปลอดภัย ท่านอาจารย์ หากเจ้ารู้สึกกลัวก็จับมือของข้าเอาไว้ เจ้าค่ะ นายท่านข้าคิดว่ามันดูเด่นกว่าเดิมเสียอีก อย่ามองหน้าข้าเช่นนั้น พวกเขาดูเหมือนคู่รักกันนะ ดูเหมือนว่านายท่านจะชอบเสี่ยวฉางชิงมาก แม้แต่เสี่ยวเฉียนฟานท่านก็ไม่ได้ทำถึงขั้นนี้ หืม นายท่านภารกิจลับกำลังเปิดเผย หืม ปีศาจของทุกคน จากประสบการณ์ของนางเองชูหางชิงได้ยอมรับศิษย์หลายคนที่มีภูมิหลังที่ทนทุกข์เหมือนกับนางในแนวทางการเติบโตต่อมาศิษย์เหล่านี้กลายเป็นปีศาจที่มีชื่อเสียงที่เหยียบย่ำบนสวรรค์และชื่อของบรรพชนปีศาจ จากสิ่งนี้ทุกครั้งที่ซูหางชิงรับศิษย์นางจะนำรางวัลมาให้อาจารย์และในเวลาเดียวกันก็ยังเป็นการเฟื่องฟูและความรุ่งเรืองของสวรรค์และสำนักเต่าอีกมากมาย รางวัลภารกิจคะแนนป่าสวรรค์ 10,000 คะแนนรางวัลพื้นฐานยิ่งจำนวนศิษย์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้รับรางวัลมากขึ้นเท่านั้นบทลงโทษของภารกิจไม่มี เป็นสิ่งที่เป็นไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ข้ารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้อง มีลบมันออกหมายเหตุภารกิจนี้กำจัดอยู่ที่อาณาจักรสวรรค์และรางวัลจะถูกกำหนดตัดสินโดยอัตโนมัติหลังจากออกจากอาณาจักรสวรรค์ รับศิษย์ของฉางชิง นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าต้องให้นายท่านนำทางแต่ข้าคิดว่าตอนนี้เสี่ยวฉางชิงมีปัญหาในการพูดคุยกับคนทั่วไป หืม เขามาแล้ว อย่าบังคับ อย่าบังสิให้ข้าดูด้วย กูเย่หาสตรีศักดิ์สิทธิ์แห่งตำหนักสตรีหยกข้าตายตาหลับแล้ว ดูนั่นหลี่ฉางเซิ่งก็มาด้วยเขาดูหล่อเหลามาก กูเย่หาน หลี่ฉางเซิ่ง หลี่ฉางเซิ่ง นอกจากนี้ยังมี ใส่เซิ่งราชาทองคำราชาหอกทองคำ อย่าได้มองตาเขา เทพธิดาระดับกลางและมือใหม่นี่เป็นเพียงผู้มีพรสวรรค์คนเดียวในโลกสวรรค์เท่านั้นใช่หรือไม่ บรรพชนปีศาจที่เก่งที่สุดในสวรรค์อยู่ข้างท่านแล้วแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ที่ผู้ชมจะจำไม่ได้หลังจากไม่กี่ครั้งไม่เข้าตาของนายท่านอย่างแน่นอน ท่านทั้งสอง ขออภัยด้วยพอดีข้าเห็นว่าท่านทั้งสองไม่ธรรมดาพวกท่านต้องมาจากสำนักที่มีชื่อเสียงเป็นแน่ ข้าสงสัยว่าท่านสนใจที่จะเข้าร่วมงานประมูลที่จัดขึ้นโดย หอการค้าหลงหยุนหลงของข้าหรือไม่ งานประมูลใช่ขอรับทั้ง อาวุธเคล็ดวิชาต่อสู้โอสถและสิ่งต่างๆอีกมากมายจะถูกประมูลในงานและยังมีสมบัติหายากบางอย่างที่ตรวจสอบไม่ได้ นำทางไป นี่เป็นห้องส่วนตัวสำหรับท่านทั้งสองโปรดเข้าไปรอ เจ้ามีนามว่าอะไรเหตุใดเจ้าถึงคิดว่าพวกข้ามีสิทธิ์ใช้ห้องส่วนตัว โปรดเรียกข้าว่าหลินเย่ กล่าวตามตรงข้าทำธุรกิจมานานกว่า10 ปีรู้จักกันในชื่อเสี่ยวหลางจุนนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นท่านทั้งสองและข้ารู้สึกได้ว่าพวกท่านนั้นไม่ธรรมดาข้าเชื่อว่าท่านจะกลายเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเราอย่างแน่นอน ท่านอาจารย์เราไม่ไปภูเขาเทียนหลัวหรือ สิ่งต่างๆในหุบเขาเทียนหลัวยังไม่ตื่นเต็มที่และมันก็ไม่สมเหตุสมผลที่จะไปที่นั่น ของรางวัลจากการสุ่มนั้นไร้ประโยชน์เกินไปนี่อาจจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับข้า นายท่านข้าขอโทษ ของรางวัล ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมงานประมูลของหอการค้าหยุดหลงของเรา ข้าขอประกาศว่างาน ประมูลในครั้งนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว โปรดดูนี่คือโสมหิมะเป็นยาวิญญาณที่หาได้ยากจากหุบเขาเทียนหลัว ถ้าหากท่านใดต้องการฝึกหยินมันจะช่วยการฝึกปือได้ดีมาก แต่ ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้ฝึกหยินการกินโสมหิมะเข้าไปก็สามารถช่วย เพิ่มการบ่มเพาะของท่านได้ในราคาเริ่มต้นคือ 1,000 ศิลาวิญญาณ 1,500 ศิลาวิญญาณ 2,000 ศิลาวิญญาณ กูเย่ข้าคิดว่าเจ้าไม่สนใจงานประมูลเหล่านี้เสียอีก ถึงแม้ว่าวัตถุดิบระดับนี้จะไม่มีประโยชน์แต่สำหรับเจ้าและข้าแต่ก็มีศิษย์จำนวนมากในสำนักดังนั้นจึงถือเป็นเรื่องปกติที่ข้าจะมาดู 2,200 ศิลาวิญญาณ 2,300 ศิลาวิญญาณ เสี่ยวหนาน สตรีน้อยโสมนั่นมีประโยชน์กับข้า ข้าคิดว่า ข้ารู้แล้ว 5,000 ศิลาวิญญาณ 5,000 ศิลาวิญญาณ 5,000 ศิลาวิญญาณครั้งที่หนึ่ง 5,000 ศิลาวิญญาณครั้งที่สอง มีใครให้มากกว่านี้หรือไม่ 6,000 ศิลาวิญญาณ สตรีศักดิ์สิทธิ์ หากท่านสตรีศักดิ์สิทธิ์เสนอราคาเราก็ไม่ควรสู้ต่อ ถูกต้องไม่มีความจำเป็นต้องทำให้ตำหนักสตรีหยกขุ่นเคืองเพียงแค่โสมชิ้นเดียวเท่านั้น มันดาเถอะ นี่ให้ความสนใจกับภาพลักษณ์ของเจ้าหน่อย อย่า สบถ อย่าสบถเราไม่สามารถคว้ามันได้โดยกำลังของเราปล่อยมันไปเถอะ หากวันใดวันหนึ่งข้าทะลวงเข้าสู่ขอบเขตสวรรค์และมนุษย์ ข้าจะทำให้ตำหนักสตรีหยกและกูเย่หานคุกเข่าลงต่อหน้าข้า หืม ลมปราณที่คุ้นเคย น่าสนใจนี่ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ส่งวิญญาณนั่นปล่อยพลังหยินข้า หากเจ้าต้องการก็เอาสิ แต่ข้าไม่รู้ว่าศิลาวิญญาณมีค่าเท่าไหร่ ไม่ต้องกังวลเสนอราคาไปเถอะ ถ้าเช่นนั้น เจ้าต้องการสมวิญญาณนี่หรือ งานประมูลนี้มีไว้สำหรับผู้ที่เสนอราคาสูงสุด และหากเจ้าสนใจเจ้าก็เสนอราคาได้ ข้าไม่กล้าเสนอราคาสู้กับเจ้าหรอก 100,000 ข้าเสนอ100,000ศิลาวิญญาณ 100,000 สตรีผู้นี้เสนอราคา100,000ศิลาวิญญาณ